สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโมนะครับ ในวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับ ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ เป็นการทบทวนนะครับ เพื่อ ทำข้อสอบนะครับ แล้วก็ทบทวนบทเรียนนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วครูโมก็เฉลยนะครับ ในแบบฝึกหัด สิบ ข้อนะครับ ที่เป็นแบบฝึกหัดที่ เราได้รับจากโรงเรียนนะครับ ที่เป็นกระดาษที่ ผู้ปกครองมารับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็จะมาทบทวนนะครับ ในเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียน นะครับรำวงมาตรฐาน เพราะว่า ทบทวนเนื้อหา สัปดาห์นี้เราจะมาขึ้นเรื่องของ รำวงมาตรฐานนะครับ เรื่องของการแสดงศิลป์ไทย นักเรียนก็คุ้นเคยอยู่แล้วครับว่ารำวงมาตรฐานคืออะไรนะครับ รำวงมาตรฐานนะครับ ก็เป็นการแสดงนะครับ เป็นการฟ้อนรำอย่างหนึ่งของคนไทยที่บ่งบอกถึงความสนุกสนาน รำวงรำคือการรำไปเรื่อยวงคือเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นการรำวงกลม ในสมัยก่อนก็เป็นต้นเป็นกระถาง อะไรนะ เป็นกระถางตรงกลางก็เหมือนรำกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเป็นเสานะครับ เป็นเหมือนธงงานวัดไว้ตรงกลาง แล้วก็รำเป็นวงกลม ในสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็มีวัฒนาการนะครับมานะครับ ตามลำดับเหตุการณ์หรือว่า สิ่งต่างๆนะครับ ที่ทำให้การแสดงมีความเปลี่ยนไปนะครับ ก็ มาเรามาดูกันเลยครับว่า รำวงมาตรฐานนะครับ มาจากอะไรนะครับรำวงมาตรฐานนะครับ เขาบอกว่ามีการพัฒนามาจากการ การการเล่นรำโทนนะครับ ที่เรียกว่ารำโทน เพราะใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ซึ่งนิยมในสมัยนั้นนะครับ เพลงตามองตา เพลงช่อมาลี เพลง ยวนยาเหล ต่อมาในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลตระหนักให้มีความสำคัญการเล่นรื่นเริงประจำชาติ จะได้เห็นว่าคนไทยนะครับ นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย จึงได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงนะครับ ในด้าน บทเพลง ด้านท่ารำให้มีความสวยงาม ก็ สืบเรื่องกันนะครับ อ่านี้อธิบายนะครับ เพิ่มเติมว่า ในการเล่นรำโทนนะครับ หรือว่าการรำการเล่นรำวงในสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นการร้อง การรำไปเรื่อยๆ ซึ่ง ใน ตอนเย็นนะครับ เพราะว่าในการเล่นตอนเย็นเพราะว่า กลางวันเนี่ย คนเขาจะไปทำอะไร คนเขาจะไป ทำนาทำงานต่างๆ พอตอนตกเย็นชาวบ้านนะครับ หาเครื่องบันเทิงใจ หาอะไรที่เป็นกิจกรรมยามว่างในการในการก็ชวนกันออกมาเล่นรำวงนะครับ มีการร้องรำทำเพลงเพราะว่าผ่อนคลายจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน แล้วก็นะครับรำวงก็มีวิวัฒนาการมานะครับ ก็จนมาถึงปัจจุบันคือใช้คำว่ารำวงมาตรฐานทำไมถึงว่าเป็นรำวงมาตรฐาน เพราะว่าคำว่ามาตรฐานครับเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้ารำได้แล้วก็บทเพลงได้คำว่ามาตรฐานมันเป็นตัวที่กำหนดอยู่แล้วลูก ทีนี้อ่ารำวงมาตรฐานนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบเพลงสิบเพลงด้วยกัน เพลงแรกคือเพลงงามแสงเดือนเพลงเราเคยเรียนแล้วนะครับ เป็นเป็นเพลงที่ดนตรีนำมาก่อนนะครับ ใช้ในการเดินเข้าเป็นวงกลมเพื่อเตรียมตัวในการรำก่อนที่จะรำก็เป็นการทำความเคารพนะครับ ซึ่งกันและกันระหว่างชายกับหญิงนะครับ การแต่งกายก็จะแต่งกายแบบ มีอยู่สี่แบบด้วยกันแบบชาวบ้าน แบบรัชกาลที่ห้าแบบสากลนิยม แบบราตรีสโมสรนะครับ อันนี้ก็มาพูดให้ฟัง อ่า เรามาดูนะครับ เพลงที่เราเคยเรียน เพลงที่เราจะเรียนนะครับ คือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงนี้ก็คงอธิบายให้ อ่า อธิบายให้แล้วนะครับ แล้วก็พาปฏิบัติแล้วนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้เราจะมา อ่า อันนี้ครูโมให้นักเรียนปฏิบัติแล้ว ถ้าแขกเต้าเข้ารังผ่านไรเพียงไหล ตอนนั้นนะครับจำได้ไหม สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเพลงคืนเดือนหงาย เพลงคืนเดือนหงายนะครับ มาดูเพลง ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพายโบกผิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต เท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอา เย็นลมธงไทยปกไทยทั่วล่า เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ้ย เพลงนี้ท่ารำท่าสอดสร้อยมาลาง่ายนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ง่ายแล้วเราจะต้องรำได้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าพอเราเปิดเทอมหรือว่าเราได้ปฏิบัติกับครูโมเนี่ยนักเรียนง่ายนิดเดียวเลยนะครับ เพลงนี้ แต่เพลงเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเพลงที่ยาก แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ง่ายอีกเพลงหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ มาร้องตามครูโม ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพายโบกพลิวปิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต เท่าเย็นผูกมิตร ไม่เบื่อระอา เย็นลมธงไทยปกไทยทั่วละ เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพายโบกพลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ง่ายใช่ไหมนักเรียนเดี๋ยวนะครับครูก็จะพาเรียนปฏิบัติร้อง สัปดาห์หน้านะครับแต่สัปดาห์นี้ ครูโม่มีกิจกรรมมีงานมาให้นักเรียนทำด้วยกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นในหนังสือเรียนนะครับของเรานักเรียนเอาหนังสือเรียนขึ้นมาแบบฝึกหัดนะครับหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะครับเล่มนี้ขึ้นมาด้วย อ่าเล่มนี้นะครับที่เป็นวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ พระรามท่าสอดสร้อยมาลาแปลงนะครับ อ่าลองทำดูนะครับนักเรียนเมื่อจีบที่สะดือ นะครับหัวเข็มขัด ตั้งวงขึ้น ระดับหางคิ้ว อ่าระดับหางคิ้วนะครับ หางคิ้วอ่าตั้งวงขึ้นระดับหางคิ้วก็ ลองฝึกปฏิบัติดูนะครับนักเรียนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูโมจะมาพาปฏิบัติ แต่สัปดาห์นี้นะครับครูโมมีแบบฝึกหัดในหนังสือมานักเรียนทำ นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาจากนั้นเปิดไป หน้าที่แปดสิบห้านะครับ แปดสิบห้า การแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เราเรียนไปมีระบำไก่ฟ้อนเงี้ยวรำวงมาตรฐาน ให้นักเรียนนะครับเลือกการแสดงนาฏศิลป์ไทยกำหนดสองชุดแล้วเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างลงในแผน ภาพความคิด อ่าเดี๋ยว เอายังไงดีเดี๋ยวคุณโมอันนี้มันจะยากนิดนึงเดี๋ยวคุณโมจะมาพามาทำพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ เรายกยกตัวอย่างที่เราเคย เคยเคยรู้จักก็ สามอันนี้ก็เป็นอะไรดีลูก อ่าเป็น อันนี้นะครับอันแรกเลยเป็นชื่อการแสดงอันแรกเลยเป็นระบำไก่นะครับเขียนลงไประบำไก่ ประวัติการแสดงก็ เป็นการแสดงที่มาจาก ละคร เรื่อง พระลอ ตอนพระลอตามไก่ การแต่งกายก็แต่งกายนะครับ เลียนแบบ อากัปกิริยาท่าทางของไก่ จำนวนผู้แสดง ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ลักษณะเด่นของการแสดงนะครับก็ รำตาม ท่ารำนะครับตามที่กำหนด โอกาสที่ใช้ในการแสดงงานรื่นเริงต่าง เรามาเปรียบเทียบกับฟ้อนเงี้ยวก็ได้นะครับหรือว่าเรียนจะอารมณ์ว่าก็ได้นะครับแต่ผมเอาฟ้อนเงี้ยว การแสดงฟ้อนเงี้ยวอ่าประวัติการแสดงก็เป็นการแสดงของชาวไทยใหญ่นะครับ หรือว่าชาวไทยภูเขา การแต่งกายก็แต่งกาย แต่งกายแบบชาวไทยภูเขาจำนวนผู้แสดงก็หกคนนะครับ เป็นคู่ก็ได้ ลักษณะของการแสดง ลักษณะเด่นของการแสดงก็รำตามท่ารำที่กำหนดนะครับ โอกาสใช้ในการแสดงในงานเรื่องต่างๆ สิ่งที่เหมือนกันคือท่ารำตามกำหนด แล้วก็ โอกาสที่ใช้ในการแสดงนะครับ อันนี้ครูอธิบายให้ฟังนะครับนักเรียนก็ลองดูนะครับ กลับไปดูเนื้อหาแล้วก็เอามาตอบได้เลยนะครับ อันนี้ ข้อที่หนึ่งไอ้ข้อนะครับ งานชิ้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปงานชิ้นที่สองคือแบบฝึกหัดท้ายบท หน้าที่นะครับ แปดสิบหกด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทอ่าสิบข้อ นักเรียนก็อย่าลืมทำส่งครูโมนะครับ ทั้งหมดสิบข้อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาปฏิบัติและเฉลยงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับนักเรียน มีใครสงสัยอะไรไหมครับ อ่า วันนี้ทบทวนก่อนนะครับ วันนี้ครูโมก็ มาทบทวนเพลงนะครับรำวงมาตรฐานแล้วก็ สอนร้องเพลงคืนเดือนหงาย สัปดาห์หน้าก็จะเอ๊ะแล้วก็มี งานนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับสอง สองแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ ที่สั่งไปวันนี้ก็อย่าลืมทำงานส่งนะครับ สัปดาห์หน้าก็มาเจอกันนะครับสำหรับในการเรียนวิชานาฏศิลป์ก็จบนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ